สำหรับในตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะครับปัญหาอีกอันที่เรามักจะพบก็คือค่า pH ของน้ำนะครับต่ำกว่า หกจุดห้า นะครับซึ่งค่าน้ำที่ต่ำกว่า หกจุดห้า ก็ส่งผลกระทบเนื่องจากว่ามีค่าความเป็นกรดอ่อนนะครับดังนั้นก็จะสามารถที่จะเกิดการกัดกร่อนและมีคุณสมบัติในแง่ของอาการนำไปบริโภคนะครับโดยสาเหตุนะครับของปัญหาในค่า pH ต่ำก็จะเกิดจากค่าของความเป็นกรดเป็นด่างที่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ คือคือค่าความเป็นกรดสูงนะครับเมื่อนำน้ำผ่าน อาร์ โอ นะครับกระบวนการในผลิตน้ำนะครับโดยยิ่ง อาร์ โอ เนี่ยมีการดึงเอาสารที่เป็นพวก buffer ในน้ำออกไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งสารในกลุ่มที่เป็นพวกคาร์บอเนตไบคาร์บอเนตนะครับและมีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่ผ่านตัว ไส้กรอง อาร์ โอ มาได้นะครับทำให้คาร์บอนไดออกไซด์นั้นสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับเปลี่ยนรูปให้กลายเป็นกรดคาร์บอนิกนะครับเลยทำให้ค่า pH ของน้ำนั้นมันต่ำลงนะครับวิธีการแก้ไขนะครับเพื่อที่ทำให้ค่า pH ของน้ำสูงขึ้นก็สามารถทำได้โดยการใช้น้ำปูนใสซึ่งเป็นด่างผสมในน้ำดิบนะครับเพื่อช่วยปรับค่า pH ให้สูงขึ้นก่อนที่จะผ่านตัว อาร์ โอ นะครับก็ทำให้ buffer ในน้ำนั้นถูกกำจัดน้อยลงนะครับทำให้สาร ในกลุ่มของคาร์บอเนตไบคาร์บอเนตลดลงนะครับทำให้ค่า pH มันเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่การติดตั้งไส้กรองนะครับด้วยถ่านกัมมันต์หลัง อาร์ โอ นะครับที่เราบอกว่ามีการติดตั้งตัวไส้กรองถ่านกัมมันต์ก็เพื่อทำหน้าที่ในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นหนึ่งในปัญหาของการ แพร่กระจายของคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากระบบ อาร์ โอ นะครับเนื่องจากผ่านตัว เยื่อกรองได้นะครับดังนั้นถ้าเราติดตั้งตัวระบบ ไส้กรองถ่านกัมมันต์ก็ช่วยในการดูดซับ อาร์ โอ โทษนะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ก็ทำให้ น้ำที่ผ่านเครื่อง อาร์ โอ นะครับมีปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงนะครับเราเรียกกระบวนการนี้ว่าเป็น post carbon นะครับหรือนะครับตัวที่เป็น post carbon ก็คือหลัง จากมีน้ำผ่านนะครับตัว อาร์ โอ แล้วก็มีการใช้คาร์บอนเป็นตัวดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ครับ